โอ้ลูกแก้วนะครับ แก้วเก่าๆสมัยเป็นเด็กนะครับเรายังสะสมไว้อยู่ ใส่ตู้เก่าๆว้าวว้าวเลย ว้าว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 เลย ว้าวว้าวยำไข่เยี่ยวม้า ใช่ล่ะไข่เยี่ยวม้าอยู่ไหน
นี่ไข่เยี่ยวม้า
โอ้เห็นละเห็นละ
ไข่เยี่ยวม้า
นี่
อุ่นๆ พอดี
นี่ครับ แจ่วฮ้อนตัวนี้แจ่วฮ้อนหมูนะครับ
แจ่วฮ้อนแม่
เอาฝั่งไหนก็เอามาอ่ะตรงนี้ตรงถ่ายคลิปนี่ ก็จะได้โฆษณาให้น้ำ
อ่า
ครับ ทำไมเตาแก๊สแบบนี้ของเราอยู่ไหน สีขาวอ่ะ
ข้างล่ะ
พังละ ซื้อใหม่เด้อ นี่น้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มมีสองรสนะครับ หวานกับเปรี้ยวไหนเปิดหน่อยดิ นี่ โอ้โห สุดยอดสุดยอด บำรุงดีแท้ แถมแถมแถมสวัสดีครับวันนี้ครัวลุงต่ายพามากินแจ่วฮ้อน นะครับ ทางเข้านะครับ กินดีอยู่ดีชื่อร้านนะครับ ซอยไตยูเคนโอ้ แจ่วฮ้อนเนื้อนะครับ กลางทุ่งนาเลย รอบหน้าโอ้วันนี้อากาศก็ดี ชิวเลย บรรยากาศชิวๆ ร้านนั้นนะครับแล้วเป็นร้านแจ่วฮ้อน ดูบรรยากาศนะครับนี่ ตอนหัวค่ำโพเพลนะครับ อาหารเครื่องดื่ม กินดีอยู่ดีนะครับชื่อร้าน โอ้โห บรรยากาศสุดยอด อากาศดีมากนะครับตอนนี้ ประมาณ22องศา โดยประมาณนะฮะ ซอยตายูเคน กินดีอยู่ดีแจ่วฮ้อน มีเบอร์โทรด้วยนะครับ 085593928 นะครับ มีสระด้วยนะครับ โอ้ยติดเสียงเพลงอยู่แล้วลิขสิทธิ์ งานมาได้ เรื่องดนตรีด้วยนะครับ ว้าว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 เลยนะครับ ห้องน้ำครับ ตกแต่งร้านครับ ด้านนอกนะครับ อยู่ริมทางรถไฟครับข้างๆตรงนู้นนะครับเดี๋ยวต้องเขาจุดพลุเลย นะครับริมทางรถไฟนะครับ สวย สไตล์คนจีนนะครับเอ้ยสไตล์แขกจีนนะครับ โอ้แก้วนะครับ แก้วเก่าสมัยเป็นเด็กนะครับเรายังสะสมไว้อยู่ ใส่ตู้เก่าๆว้าวว้าวเลย โอ้ดูเมนูนะครับใหญ่มากเลย เมนูอาหาร ดู เทียบกับแท็บเล็ต ใหญ่มาก มีหลากหลายเมนูนะครับ ที่ร้านนะฮะ กินดีอยู่ดี ที่อำเภออุทุมพรพิสัยนะครับโทรมาจองก่อนได้นะครับ 0858587575 เปิด 5 ทุ่มถึง5 โมงเช้านะครับ ถึง5 ทุ่มนะครับครัวปิด4 ทุ่มนะครับ
ก็ต้องอาบน้ำบอก
แจ่วฮ้อนนะครับ
ตอนนั้น ตอนนั้นอาบน้ำบอกครับ
แต่หน่อยอาบน้ำอยู่
อาบแล้วครับ
เอ้ยหัวผมบ่ถือเส้นผมต้องเป็นต้น
แจ่วฮ้อนเฉพาะหมู149วุ้นเส้น20เฉพาะเนื้อ199หมู199เนื้อ249หมูเนื้อ
มันลบใบประกาศบอก
448ตับหมู 50 สบาย
อันนี้ก็
บอกน้อยๆมันลบใบ
นาง 50ผัก50
ประกาศบอก
ที่เกิดไปอยู่ดิมวนผมไปอยู่นั่นเนาะ บนไม่ประกาศเจ้าถวย
โอ้ไปเอาถ้วย
ครับบอก
บอกน้อยๆบอก
น้อยๆได้ถ้วยบอกน้อยๆ
โอ้ โอ้
มันชนะนอกเนี่ยก็นักกีฬา
โอ้ชนะนอก
นักกีฬายอดเยี่ยมประเภทต่อสู้แล้วสวย
แน่นอนเว้ย มันได้ถ้วยนี่ ยังยายมาอยู่
นี่เรา ได้รองเท้าใหม่เหมือนกันด้วยนี่ อ๋อ
นี่ครับ แจ่วฮ้อนตัวนี้แจ่วฮ้อนหมูนะครับ
แจ่วฮ้อนแม่
เอาฝั่งไหนก็เอามาอ่ะตรงนี้ตรงถ่ายคลิปนี่ ก็จะได้โฆษณาให้น้ำ
อ่า
ครับ ทำไมเตาแก๊สแบบนี้ของเราอยู่ไหน สีขาวอ่ะ
ฟังล่ะ
พังละ ซื้อใหม่เด้อ นี่น้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มมีสองรสนะครับ หวานกับเปรี้ยวไหนเปิดหน่อยดิ นี่ โอ้โห สุดยอดสุดยอด บำรุงดีแท้ ครับวันนี้ อากาศเย็นๆกินแจ่วฮ้อน อร่อยอร่อยอุ่นๆนะครับ อยู่ร้านกินดีอยู่ดี มานะครับครอบครัว
บอก บ่เห็นแต่ลูกเสือล่ะ มันเตะเก่งสุดตัวบัก
เออได้
สองคนนี้เก่งมากนะครับ คนเสื้อดำมีถ้วยด้วยแต่สองคนนี้ได้เหรียญทองทั้งสองคนเลยนะครับเทควันโด
ในเที่ยงเขาประกาศที่หลัง ประกาศที่หลัง ผู้มา ต้องออกเมื่อก่อนข้าวเดียวเอง แต่ก็นี่ เขาจะเขาให้ข่าวเตรียมขอโทษได้นะแต่ของหมอเดี๋ยว
นี่ไก่ไก่กับสองหนุ่ม
สองชุดเลยเหรอคะลุงขวัญ
ตรงนี้เลย ไม่พอด้วย อาจจะได้สั่งเพิ่มไหมเนี่ย ครับเปล่าครับ
สองจานอ๋อโอเคค่ะคุณตา
ตายมาทายอยู่มาทายอยู่
บนเดท้ายทิกเกอร์ได้หรอ
มาทายได้อยู่มาทายได้
ว้าวว้าวยำไข่เยี่ยวม้า ใช่ล่ะไข่เยี่ยวม้าอยู่ไหน
นี่ไข่เยี่ยวมา
โอ้เห็นละเห็นละ
ไข่เหี่ยวมา
นี่
อุ่นๆพอดี
สองหนึ่งแล้วนั่ง
ไข่เยี่ยวม้า
แต่แม่เพิ่นบ่ได้พามา
แม่มันมาอยู่
แม่มาอยู่ที่ดังอยู่ข้างหลัง
แม่มันมาอยู่
เดี๋ยวฮ้อน
แต่ลูกแบบที่ลูกว่าคือหนึ่งกับสอง สามไม่รู้ได้
หนึ่งกับสองมาน้ำกัน
แต่มาลำกันก็ทั้งหมดของ
ชิมน้ำจิ้มก่อนนะ น้ำจิ้มมีสองรส
ผู้หนึ่งสู้ถูกผู้หนึ่งสู้เทียน
บอ ไอ้คนที่สองคือชาติ คนที่หนึ่งคือเที่ย
จิ้มแบบนี้แปลก
นี่ลุงดูป่าไทยจึงบ่ผิดเพราะว่า ป่าไทยมันเป็นอย่างนี้คะ
ๆทุกคนอร่อย
อร่อยไหมคะลูก โอ้ยเป็นตาแสบเว้ยปีกไก่
ใช่ไปตอนนั้น
ได้กินข้าวยังอ่ะ ข้าวสวยไหม ก็
ป้าจะเอาตัวนี้ออกให้
มันเก่งแล้วว่า
นี่เป็นศาสตร์
ถึงแกลงมาแต่
ฮะ
วันนี้มาทำอะไรเนี่ย
ครับ
มาฉลอง
เขายังไม่ได้เอามา
ฉลองเหรียญ
ฉลองเหรียญทองกับถ้วย
เทควันโดกับถ้วย
นักกีฬาชายยอดเยี่ยม เออ นักกีฬาชายยอดเยี่ยม
เสื้อดำนะเสื้อดำ
คนนี้นี่นักกีฬาชายยอดเยี่ยม
เสื้อแดงไปเตะหำโอ๊ตเขาใส่หำเขา ไปดูไปติดครั้งใช่ไหมเกอร์นะ มันโดนเท้าหรือโดนเข่ากันแน่เกอร์ว่าโดนเข่านะเออใช่โดนเข่าจริง เออก็ยกขึ้นมาปุ๊บ เขาก็ โดดเข้ามาพอดีเลย
นั่งสองนั่งสี่นั่นเดียวนั่งเป็นหนึ่งนั่งว่า
เจอเข่าที่เกอร์ก็ล่วงสิครับ
ถ้าต้มได้หนึ่งก็บ่เห็น
มันไม่ได้สดน้ำ
จะกิน
เดี๋ยวรอน้ำซุปเขาก่อนน้ำซุปแห้ง
ปากเป็ดเออนี่ไงกินโตโตบำรุงดีแค่ แต่ครับพี่น้องเอ้ย
มาอีก สองจาน
ผมว่านไปเลย มองยังไป เทศบาลมันคง กินแรงอย่างเงี้ย กินแรงแย่งมุ่นนั่นแหละเป็นของเทศบาลเป็นผู้จัด ผมว่าจะเป็น
เอาแต่
น้องอยู่ทำงาน
หมูจานหนึ่ง ก็อย่าคิดเยอะลูก
เอาแค่หนึ่งใช่ไหมคะหมู
จ้ะ
รอ หลายอย่างอยู่
แจ่วฮ้อนอย่างเดียว
ถึงว่าเธอแรกเนาะกู ก็เหนือหลายรอบแล้ว ผมบอก
เราไปมาแล้ว
ว่าครับ กับกำหนดว่า มากพี่ก็ว่าอะไรมากไงจริง
ครับครับลูก
ไม่มี
น่าจะเป็นเกี่ยวนะครับ คือพูดไง
มากินได้ลูกเก็บทั้งหมดต้มตำใช่ไหม เอาไปนะลูก เอา
ไปที่ไหน ที่ไหน
ไม่ตะเกียบ โอ้ยบอกเข้มมาโทษมาดูเปล่าเพื่อน
ไปเจอบอก
มาน่ะ
ใส่ตะเกียบเป็นเสยว่ะ
ดีมาก
นี่ ที่มาดีที่ยังใส่ตะเกียบตัว
เป็นพระเอกทั้งคู่เลย แต่น้องมื้อนี้น้องให้เครดิตน้องได้สวยนะ แต่ว่าน้องเป็นพระเอกใหญ่กว่า จะบอกมิกกี้ว่าแสดงความยินดีนะบอก
ถ้าไม่ถึงหรอกยาย แล้วเป็นมีกี่ทีเบิ่งแล้ว
เออก็ผมไปอยู่
เดี๋ยว
มันเป็นเขานี้
เป็นมุมเอาเว้น บ่จะว่าไปอยากให้มิกกี้ไว้นำอยู่
ผู้ก็ถามอยู่ว่าเป็นญาติกับ มิกกี้เหรอคะเลยว่าพ่อมิกกี้เขาเคยพูดอยู่ว่าฝากดูแลหน่อยว่า
อืม
เลยว่าค่ะพ่อมิกกี้เป็นพี่ผู้พี่ชายค่ะแล้วก็แม่นที่จำเราบ่เสือ
คนหนึ่งขาวคนหนึ่งขาวคนหนึ่งอันนั้นดิ
เป็น ลูกพี่ลูกน้องกันค่ะบ้านอยู่ติดกันเลยที่อุทุมพรเลยวะ
เออ
แล้วเอาคุณเขาก็มา
แม่พี่น้อง
เข้าใจว่า
ก็มาแม่นบ่
รุ่นพี่รุ่นพี่
รุ่นพี่เนาะ
หน่อยรุ่นน้อง รุ่นน้อง
ว่ามันเป็นฝาแฝดกันเด็ก
ฝาแฝด
เลย
น้อง
ผู้หนึงหนาคือพ่อผู้หนึงหนาคือแม่
อืม
แต่เธอเดียว
รุ่นพี่รุ่นพี่
อัน พ่อสู้อย่างเฮ้ยกูขึ้นบ่ออกเลย
วุดวุด
เออ
วุด
รุ่นพี่หนุ่ยบ่ครับ
วุดรุ่นต้น มูต้น
บอน้องพี่ต้น
น้องพี่ต้น
น้อยต้นก็ต้องรุ่นนี้
มูมูมูต้น
โนเอิญพี่ต้นเขาเอิญพี่ต้น
แม่นบอก บอก อืม
ถ้าสิเอิ้นน้องละเอียดแล้วก็คือบอกกันว่า
เดี๋ยวเป็นได้หลากหลายเนาะแมนอยู่เลย
ก็เล่นบ้านตลาดเลย
เรื่องก็แพ้เหมือนกันเนี่ยเห็นบ่เห็นก็แพ้กันมีหลายแต่ชั่วอยู่จริง
อัน น้องคือแป้ง แต่ตายเดียวกันหมดเลย มันจะลุยจะลุยนะ ยำเลยเดียว
มีเสียบ่อยจริงเนาะ
อืม
แล้วทิกเกอร์เนี่ย เฮ็ดดีมากเลยพักเตะพักเตะเกอร์ ถูกต้องเลย ตามหลัก เทคนิคบางคนผลักอยู่แต่ไม่เตะไงเห็นหลายคนอยู่ แต่เกอร์เนี่ยยังผลักและเตะผลักเตะ ถูกต้องเลย
น้ำแข็งหน่อยนะคะ ค่ะ
ก็ยังไง
ใช่ครับ
โอ้ยเกือบตั้งต้นกัน พูดกัน เกอได้ผักเขาไหมเกอ มึงกี่แหละถูกต้องเลย
อ๋อ
คือพอก็บอกมาแหละ
ช่วย
ผักรักมันจะตัวผักก็ต้องเตะ
ถ้วยเล็กอยู่ น้ำเปล่าด้วยนะคะ
ตัวผักกับตัวบเตะเขาก็ต้องเตะตัวเห็นว่ารูดสองเดือน
เสียคะแนนเลย
เสียแต้มไปสี่แต้มเลย
เป็นอย่างคือ
ลุงเห็นชัดเลย
หายแล้วเขาเตะ แต่เขาเตะ
บอลกับความเตะไปแล้วเตะไปแล้วมันบ่ถึงเขาไงวะเลย
แล้วก็สวน
เขาก็สวน สองเดือน นั่นหลุดแล้วว่าโกรธเขาว่านั่นหลุดแล้วว่า เขาก็นั่งอยู่ใกล้เนาะเลยยิ่ง
พูดกับเมื่อยเลยละคะแนน นั่งคน
ย้อนเข้าเลยล่ะที่
ตาแห้งครับ
ไม่พูม่าสิเห็นคะแนน
แต่หลังจากนั้นมาเกอร์ก็คือเกอร์ครับ
พูม่ายืนอยู่ข้างแม่ด้วยนะ มา
เตะบอกได้แต้มเบิดเลยขึ้นไป12เลยลูกเดียว
อ๋อเหรอ
มันบังเนาะ
มาเดินไปมองคะแนน
จาก6ขึ้นไป12เอ้ยขึ้นไป9ขึ้นไป12
ก็ยังมาบอก
ขึ้นไป 9
แม่บ่เห็นคะแนนก็บอกอยู่ว่าเจ้าชนะแล้วนี่นะเจ้าได้เท่าไหร่นะหนู สองเขาได้เก้าใช่ไหม
ยกแรก
ยกสอง
ยกแรกไหม
ยกแรกจำได้ไหมรอบแรกได้เท่าไหร่ รอบแรกจำได้ไหม
เสียดายแต่ แล้วก็ได้เบิ่งคลิปอยู่ดอกแต่มันบ่ได้มันบ่ตื่นเต้นคือ
ก็ได้18เหรอ
เบิ่งสดเนาะ
ก็ได้แปดหรือเปล่า
ตื่นเต้นดีเลย
รอแป๊บนึงนะเดี๋ยวแม่จะลวกให้อีกให้มันเดือดขึ้นก่อน
สูสีแห้งเหรอ แต่ยกสามเนี่ยจะออกไปแล้วต่างคนต่างเลย
เริ่มอยู่หมดเลย
เบิดแล้ว
เริ่มเบิดแล้วเริ่มเบิดแล้ว
การเรียนร่วม
เกิดต้องแลนเด้อเกิด
ใช่ยกแรกก็เริ่มเศร้าแล้ว
เกิดต้องแลน
แม่ว่าถ้าสาม
เห็นไหมพี่เทนโดยังไปวิ่งทุกเช้าเลย ได้40-50 วันแล้ว น้ำหนักลดลงแล้ว เก่งเกินเห็นไหม มีวินัย
ทำไม่ได้เข้า ทำไม่ได้เข้าเป่าเขาหน่อย
เอาแม่ถาม
ว่า
ตั้งใจ
ก็อยากหัวโคตรเขาอยู่นะ
ตั้งใจ
บ่ได้ตั้งใจบ่ได้ตั้งใจ
ตั้งใจ
เดี๋ยวต้อง
ไม่ ก็ ลุงก็ ทำนะโค้ชบอกว่าเข้าเข้าอย่ายืนเฉยๆแต้มตามเขาอยู่โค้ชคู่ต่อสู้เกอร์ไง ลุงก็เลยขำ มันเจ็บขำมันอยู่
เป็นอะไรยืนอะไร
เออ
อะไรใช่ไหม
เออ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 ประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละ
มันก็วงขอ
มันงงมันงงมันเจอเกิดมันงงเว้ย
มันหลวม บอกมันหลวมมันหลวมเครื่องของมัน
มันก็วันที่หนึ่งเหรอเนาะ
จะเชิงเขาดีอยู่เลย
ครับ
มึงกัดเตะกันอย่าง
การเตะกันเขาดีเขารอจังหวะเตะสวนขึ้นได้
เส้นหมดยัง เส้นให้มาแน่บนยัง
เจอโคตรซ่าเลย
เจอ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 พักเตะพักเตะใต้หัวใต้หัวเออขอทายด้วยว่ะ
มันกูบ่พักเลย มานั่นก็สิตั้งหลักบ่นั่งเข้าไปแล้ว
ยืนผ่าเลยครับยืนจนคนบอกว่าตามเขาอยู่ คนมานั่นนะ
โคตรกัน
ตามเขาอยู่ทำไมไม่เข้าไป
ก็แต่ของผู้หญิงโคตรนะโหดที่กันได้โคตรไทยสุพรรณ นิดหน่อยไห้แล้วแล้วก็ย่อมหยุดนะ
สุพรรณนะ เขาสุพรรณที่หมอบยันน่ะนะหมอบถวยนะ
เออ อ่า
เออเขานี่เอาแน่อยู่เลย
นางร่องนางร่อง
นางร่องเหรอ
เสือเขียวเขียวนี่ไหม
ธรรมดาสิเศร้าเลยนะเขา
เสือม่วง
ม่วงม่วงนี่ม่วงม่วง
นี่บ่ให้เศร้า
ม่วง
นางร่อง ไห้กรรมการนะเอิ้น
ให้ไปยกหนึ่งเนี่ยตีของยกสาม
จะเรียกมันเป็นว่าเนี่ย เรียกมันสูงมันสูง
บ่แล้วได้หน่อยมันได้ไห้ สงสารมันผู้ปกครอง บอกกล้าผู้ปกครองบอกกล้า
คุณมาเคยเห็นรถไฟยังอ่ะ คุณพรมีรถไฟวิ่งผ่านตอนนี้เห็นไหมคุณแท้เลย
ตอนแรกมันนั่งรถไฟไป17 บาท
เออ เออ
แม่ว่าบ่มีเงินหาน้ำมัน
บ่มีเงินสมัครจ่ายค่าสมัครเบิดแล้วบ่มีเงินค่าน้ำมัน
เออเออ
ค่าไปรถไฟ
เออ
มันเราบ่ได้หัวซ่าดีเลยโอเค
อืม
อยากไปรถไฟ
ว่ามันอยู่เลย กับผู้มามันบ่ยากเลยผู้มา
ท่านได้ออก
โอ้ แล้วก็ รอ สลับขบวนใช่ไหมเนี่ย ต้องรอทางมาทางนู้นมันจะมี เราไปกรุงเทพ
แม่ไม่ได้เดินลงสำเร็จไปแต่ทำไมรองเท้าหนูอยู่
ยางเนี่ยข้าว มันเปลี่ยนใส่ชุดเสือว่า
ขนาดมื้อเขาสิจับสลากของขวัญนำนักเรียนนะ มีแต่ได้อันนั้นมา
ไป
เป็นได้แวะซื้อ เอาขนม
จริงบ่ว่าก็ลืมไปเลยเลย
ปีใหม่
26เอาเงินคือโอเล่ว่าเลยเนาะแต่ขึ้นในใจว่าเอาเงินอยู่บ่
ครับ คือใช้เงินนะครับหาภาษาอังกฤษอะ
เนาะง่ายๆใส่ต้องเลย 500
500 แน่500อยู่ป่ะ
เขาไปยากันดีเงิน
อันนี้ก็ได้เงินอีกแล้ว
ผมเป็นที่สองขวด วิ่งมัดกาก็มัดข้อ เอาต้องใส่ต้องหนึ่งร้อยหาเจ้าว่าซั่น ใช่เนาะเรียนที่ไรเขาก็ใส่ใบร้อยเขาเรียกว่าโอ้ เป็นสี่มีกินน้ำมูแต่สิใส่บ่เงินยันบ่มีกิน
มันโมแม่นว่าเอาเงินเลยนะ <laughs> ซื้อกินเอาดอก
นี่เงินก็ได้เป๊ปซี่ก็ได้
บอกเดี๋ยวนี้เอาทั้งเงินทั้งเป๊ปซี่ไงทั้งได้กินทั้งได้เงินนะ มันก็กิน เลย
ไปนี่บ่ลูก แม่ก็นอนบ่หลับเลย แม่ว่าถ้ามันแข็งมันจะงามเฮ็ดจังไดวะ ใจก็ว่าแม่
มันคือแนวนั่นแหละ
คิดไปนั่งเลย
ผมว่าคือว่าที่แรกตี 2:15ย่านบ่ทันหลาน
โอ๊ตปูนี่ตั้งแล้วสิไปนั่งอยู่แล้วมันบ่
ครับ
อยู่แล้วเลยอ๋อ
โอ้ยตั้งนาฬิกาปลุกยังตั้งบ่ขึ้นอยู่
ว่าอย่างนั้น
ผมว่าคือว่าตี 2ตี 3:40 บาท
เห็นประดิบละว่านะไล่มา เห็นรูปปู
ผมตั้งใจว่าสิมาแต่ใดอยู่โอ้ยสิไปแต่ใดอยู่
อืม
จะให้พิมพ์ถามให้
เอาอย่างนี้ล่ะตั้งนี่ล่ะถ้วยด้านหนึ่ง
บำรุงดีแท้ วันนี้ครัวลุงต่ายอยู่ในกระต่าย ตามมา ร้านแจ่วฮ้อนนะครับ กินดีอยู่ดีนะครับที่อำเภออุทุมพรพิสัย เนื่องจากว่า ทิกเกอร์พูม่า แข่งเทควันโดที่สุรินทร์นะครับ สองคนนี้นะครับได้รางวัลมานะครับได้เหรียญทอง ทั้งสองคนเลยนะครับประเภทต่อสู้ แล้วก็ สำหรับพูม่าเสื้อดำ ได้ นักกีฬายอดเยี่ยมด้วย ติดตาติดใจกรรมการ เราจะรับถ้วยรางวัล ไป มาเลี้ยงฉลอง ทานข้าวเย็นไปด้วยนะครับแล้วก็ไป หลานด้วย เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งของชีวิตครอบครัว
ฮัลโหล ครับก็ วันนี้ครัวลุงต่ายโดยนายกระต่ายนะครับ เราพามาทานอาหาร ที่ร้าน กินอยู่ดี
กินดีอยู่ดี
กินดีอยู่ดีนะครับอยู่กินดีอยู่ดี ก็ท่านใดที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ก็แวะมากินมาทานนะครับ เลยโรงเรียนเคียวนำมานะครับมา เลาะทางรถไฟอำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับมาเลยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าครัวลุงต่ายโดยนายกระต่ายจะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหนนะครับทำกิจกรรมอะไร ก็ ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย คันชิโร เกจิโม